ไปดูการร่วมมือนะคะระหว่างส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือว่าสวทยะลานะคะเขาจัดกิจกรรมค่ะ Radio on Tour สวทยะลาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญนะคะดึงศักยภาพของเยาวชนค่ะสร้างสรรค์สู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน ที่โลบาดงบ้านทำนบตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมวิทยุสัญจร Radio on tour สวทยะลาตามโครงการสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายยืนยงคิดถูกปลัดอาวุโสอำเภอรามันเป็นประธานเปิดกิจกรรมโดยมีนายอัศมานหยีหวังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกาลอกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มเยาวชนประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
นายยืนยงคิดถูกนะครับบอกนะครับว่ากรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการสนับสนุนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องโดยการผลิตข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนผ่านสื่อต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในการแก้ไขและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมและยังตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนถึงการมีกำลังสำคัญของสังคมในการพัฒนาประเทศโดยเริ่มต้นจากการพัฒนาพื้นที่ชุมชนของตนเองให้เกิดสันติสุขและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในชุมชนนอกจากนี้นะครับยังภายในกิจกรรมนะครับก็ยังได้มีการเปิดเวทีเสวนาส่งเสริมสนับสนุนสร้างพื้นที่ให้เกิดสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้หัวข้อเยาวชนสร้างสรรค์สู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ